สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ถนนราชพฤกษ์กันนะครับวันนี้ผมอยู่ที่เล็กวิวสวัสดีครับคุณเล็ก
ครับสวัสดีครับ
จะสอบถามคุณเล็กครับว่าเล็กวิวตอนนี้ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับ อยู่เลยโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยมาประมาณ100 เมตรนะครับ ด้านซ้ายมือครับ
โปรโมชั่นพวกล้อแม็กยางอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ มีครับ ตอนนี้ก็ที่โปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ ก็คือล้อขอบ 15 ที่เป็น eco car นะครับ พวกแจ๊สโตโยต้าวีออสยาริสอะไรพวกนี้ครับ ก็คือมีล้อ 15 เนี่ย
ครับ
ก็คือราคาเนี่ยล้อไทยแต่ราคาเท่าล้อจีนเลย
ครับ โอ้โหอยากรู้ราคาจังเลยคุณเล็ก
ครับ ก็ตอนนี้ล้อ 15 เกือบทุกลายที่เรามีนะครับก็ราคา
ครับ
8,900 บาท พร้อมใส่
ครับ
พร้อมถ่วงมีอุปกรณ์จุ๊บน็อตปลอกกันสั่นให้ครบเรียบร้อยเลยราคาเนี้ย
ครับ
ปกติราคาที่จะเป็นล้อจีนถ้าล้อไทยยังไงต้องหมื่นกว่าอยู่แล้วครับครับเราขายราคานี้เพราะว่าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เองเราทำเองขายเองเนี่ยเราสามารถทำราคาล้อไทยอ่ะให้เทียบเท่ากับล้อจีนได้แล้ว
ครับ อ่า ครับ ครับ
8,900 บาทเนี่ย
ครับ
เราก็เลือกล้อจีนก็ได้ล้อไทยก็ได้พี่บอกว่ามันถูกแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
มันถูกแล้วแต่เดี๋ยวเราทำให้ถูกกว่านี้อีก
ถูกกว่านี้แสดงว่ามีโปร
มีโปร
โอ้โหทุกลาย
ทุกลายครับเลือกได้เลย
โอ้โห โอ้
ทั้งตู้เลยครับ
ฮะ แล้วโปรของพี่เล็กเนี่ยตอนนี้ที่พี่เล็กจะจัดโปรเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวล้อเปล่าเนี่ยเราขาย 8,900 ยางเนี่ยขอบ
ครับ
15 เนี่ย4เส้นอยู่ 5,000 ล้อบวกยางรวมกันเนี่ย13,900 บาท
ครับ
ก็โปรโมชั่นของผมเนี่ยถ้าเกิดมาจากรายการเนี้ย
ครับ
ลดไปเลย 2,000
มาจากรายการ MOeMAG นะครับลดลงไปอีก 2,000 บาทนะครับ
เหลือ 11,900 ครับ
โอ้โห
อุปกรณ์ล้อพร้อมยาง
ล้อพร้อมยางพร้อม
อุปกรณ์ครบเหมือนเดิม จุ๊บน็อตปลอกกันสั่น ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหอันนี้นี่แสดงว่าไอ้สิ่งที่ผมได้ยินมาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเล่า
ใช่ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงล้อไทยของจริงครับล้อไทยจริงๆ
ครับ โอ้โหนี่ราคาถ้าล้อจีนเท่าไหร่นะมีโปรโมชั่นถูกลงไปอีก <laughs> ผมว่าต้องเรียกว่าถูกกว่าล้อจีนละ
ถูกลงไปอีก ใช่ครับ
อ่าฮะแต่คุณภาพนี่ครับจอเลย
คุณภาพครับจอแน่นอน
อ่าฮะจากประสบการณ์ที่ทำมา10 กว่าปีเนาะ
10 กว่าปี
โอ้โหอย่างนี้นี่ถ้าใครหาอยู่นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้วได้ยินว่าคุณเล็กจะมีล้อครับที่เป็นแบรนด์จะเปิดตัวใหม่
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับตอนนี้กำลังผลิตอยู่ก็อีกไม่นานน่าจะประมาณเดือนหน้าก็น่าจะมาถึงครับก็จะค่อยๆเริ่มมา
ครับ อ๋อ ครับแล้วล้อที่เข้ามาเนี่ยที่จะเปิดตัวเนี่ยเป็นล้อประเภทไหนแนวไหนครับขอบอะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง
ส่วนใหญ่จะเป็นล้อเรซซิ่ง
เรซซิ่งเลย
ล้อรถเก๋งขอบ
ล้อรถเก๋ง 15
15ขอบ 17ขอบ18 เรารับประกันของจากที่ร้านทุกชิ้นนะครับยางเนี่ยรับประกันทุกยี่ห้อ1
ครับ
ปีหรือ 20,000 กิโลแต่ล้อเนี่ยถ้าล้อที่มาจากร้านเราอ่ะไม่ว่าจะล้อจีนล้อไทยอ่ะเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชุด
ครับ
ทุกวงครับถ้ามีปัญหาเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีเพราะว่าเรามีสต็อกของไว้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับผมตรงนี้นะครับเราไม่ได้จัดให้เฉพาะ คนแต่งรถหรือรถซิ่งอย่างเดียวนะครับรถบ้านใช้งานเราก็จัดให้เหมือนกันสำหรับบางท่านที่หน้าฝนแล้วจะเปลี่ยนยางบางทีเราดูราคายางเนี่ยเอ๊ะมันก็ใกล้เคียงกับการเปลี่ยนทั้งล้อทั้งยางพร้อมกันเพราะว่าถ้าเข้ามาหาเราเนี่ยล้อบวกยางราคาเนี่ยบางที เราเทิร์นล้อเก่าด้วยอ่ะบางทีจ่ายเท่ากันเลยครับกับการเปลี่ยนยางใหม่ ก็คือได้ทั้งล้อทั้งยางก็อาจจะคุ้มกว่า ครับ ในร้านนะครับมีขอบ 17 ขอบ 18 รถกระบะเราก็มีนะครับไม่ มีทุกโปรโมชั่นเหมือนกันก็คือว่า อย่างรถเก๋งใหญ่หน่อย Honda Civic FD FB FC FK Camry Accord รถกระบะ SUV หรือกระบะใช้งานเราก็มีโปรโมชั่นให้เหมือนกันนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านค้านะครับ ทางเราก็ เป็นบริษัทขายส่งสำหรับท่านไหนที่อยากได้สินค้าไปขายในร้านของท่านนะครับก็สามารถติดต่อเราเข้ามาในเพจได้นะครับเรามีรถขนส่งส่งให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเหมือนกันนะครับ
ช่องทางการติดต่อครับแฟนเพจ Facebook ของที่ร้านและเบอร์โทรครับคุณเล็ก
ครับก็คือดูสินค้าเพิ่มเติมได้ในเพจ Thai City นะครับ TIRE CITY Thai City ครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อ 098 989 1330 ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นมาที่ลิงก์ใต้นี้ให้นะครับขอบคุณคุณเล็กมากๆครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.